ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเกี่ยวกับผมช่องไดโนแดงนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแมป Naval Warfare กันนะครับ แต่ก่อนอื่นขอบอกเลยนะครับว่าผมไม่ได้อัดคลิปมาโคตรของโคตรนานเลย ไม่ได้อัดมา1สัปดาห์เลย เสียงอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม แมปนี้เหมือนเป็นแมปที่เอาไว้ให้เรายึดพื้นที่ของแต่ละฝั่งนะครับ สีฟ้าเป็นอเมริกาเหรอ สีแดงเป็นญี่ปุ่นนะครับ โอเค มี อันนี้อะไรอ่ะ น่าจะเป็นพวก ฐานนะ เกาะ A อันนี้อะไรอ่ะ Battleship ในไปที่นี่ดิ จะบอกให้นะครับ เคยเล่นแบบนี้แล้วผมก็อาจมีประสบการณ์นิดหน่อย นิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม อาจมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม คือตอนนี้ ผมไม่ได้อัดอยู่ในห้องไงครับท่านผู้ชม มันก็เลยมีเสียงแบบนี้ เดี๋ยวเราไปที่เกาะ ไหนดี มีเสียงรบกวนแบบ เต็มที่เลยนะครับท่านผู้ชม เสียงรบกวนแบบเต็มที่มาก เราไม่ควรไปตรงนี้นะครับ เพราะว่ามัน ดูจากสภาพไม่น่าไปแน่ เฮ้ย อย่ายิง อย่ายิง เดี๋ยวศัตรูมันได้ยินเสียง นั่นแหละ มันไม่ได้ยินเสียงหรอก แต่เห็นเครื่องบินนี่โดดเด่นมาก เอายิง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  แล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อย เฮ้ย รีบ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  ต้องรีบกลับนะครับ ตาย โอเค ผมตาย ผมตาย ว้าว ยินดีด้วยคุณตาย โอ้โห ช่างเป็นอะไรที่น่ายินดีอะไรแบบนี้ โอ้โห ยินดีบ้าอะไรเลย อันนี้มันไปไม่ได้ เฮ้ย ผมใช้ไอ้นี่เครื่องนี้น่าจะใช้ได้แหละ ขาวๆนี่อะไรอ่ะ อ๋อ กระสุน นึกว่าเครื่องบิน อันนั้นอ่ะ เครื่องบินแน่ๆ อ๋อ ไม่ใช่ มันเป็นธง ท่านผู้ชมครับ ผมคิดว่าผมควรอพยพออกจากที่นี่น่าจะดีที่สุด ดูจากสภาพแล้วไม่น่าอยู่ ดูจากสภาพไม่น่าอยู่ โอ้ยเดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าตังหายไหม โอเคตังไม่หาย เกือบไปแล้ว เกือบเสียตังฟรีแล้วท่านผู้ชมไปที่เกาะ A ดีกว่านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไป ยึดเกาะ B หรือว่าไปฐานเลย ไปฐานเลยดีกว่าผมคิดว่านะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราควรทำยังไงดีญี่ปุ่นมันอยู่ แถวๆเกาะ B หมดเลยอ่ะ เราไปยึดเกาะ B ไม่ได้ครับท่านผู้ชม นั่นโอ้ เพื่อนขึ้นบินเลย อะไรของมันนะ เอ้าจู่ๆเพื่อนตายเฉยเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราซัมมอนเครื่องบินมา ไปเลย เดี๋ยว อ๋อเพื่อนเข้ามาได้ไงนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยตรงนั้นมีกระสุนฝั่งญี่ปุ่น เฮ้ยตรงนั้นก็มีเหมือนกันนะครับเรายิงฝั่งนู้น ยิง เยี่ยม เยี่ยมบ้าอะไรนี่ พังเลยเนี่ยสภาพ ไม่น่าดูเฮ้ยขาวขาว ขาวด้านบน ด้านล่างก็มีด้านล่างเรายิงด้านล่างก่อนด้านล่างมันมีความเสี่ยง ยิงตัวด้านล่างเดี๋ยวเรายิงตัวด้านบนดีกว่าเพื่อนน่าจะจัดการตัวด้านล่างได้ เอา ไหนเป็นไง ตัวลูกหลงเฉยเลยนะท่านผู้ชม จู่ๆโดนลูกหลงโอ้ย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  โดนกระสุนโดนกระสุน โอเคเรากลับดีกว่านะ กระสุนหมด ขับขึ้นขับลงขับซ้ายขับขวาขับตรงไหนดีเนี่ยที่มันปลอดภัย คิดว่าไงกระสุนหมด ทำไงดีครับท่านผู้ชมกระสุนมันหมด เราต้องไปซ่อมแซมก่อนนะคะไม่งั้นเราตายแน่ๆ น้ำมันดูสภาพน้ำมันเหลือแค่40คิดว่าเราควรจะพูดคำว่าท่านผู้ชมให้มันน้อยลงกว่านี้หน่อยนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันจะทำให้คลิปมันดูน่าเบื่อ คลิปมันจะดูน่าเบื่อนะครับ ถ้าเกิดว่าเราพูดคำว่าท่านผู้ชมบ่อยๆ เรากลับ นั่นแหละ ปวดคอ ปวดได้ไงไม่รู้ เรืออเมริกา ตกไปด้านล่าง เรือทีมเรานั่นแหละ เฮ้ย เป็นแบบนี้ไม่ได้ เป็นแบบนี้ไม่ได้เฮ้ยญี่ปุ่น ไปตายแน่ มาดี โอ้โหสุดยอด สุดยอด สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมสุดยอดสุดยอดโอ้โหผมตายนะครับท่านผู้ชมอ้าว ไงเป็นไง เราไปที่เกาะ A เสียงรบกวนด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเค ตังเราเหลือเท่าไหร่ดูดิเหลือ7 บาทว่าไปแล้ว ซื้ออะไรได้บ้างอะ ไหนดูซิเขามาจะมานั่งเครื่องเราไหม อ๋อเขาไม่นั่งนะท่านผู้ชมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราไปดีกว่านะท่านผู้ชมไม่ต้องสนใจหรอกครับเขาจะมาไม่มา แต่ถ้าเขามาก็ดีไม่มาก็ ไม่ ติด ดูเหมือนว่าเลือดที่อเมริกา มันจะเป็น 24,337 ไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไรดีนะ คือเราต้อง ทำลายเจ้าฐานบีตรงนี้ให้ได้เพราะมันจะเป็นฐานที่ ญี่ปุ่นจะมานะครับท่านผู้ชม นี่ ญี่ปุ่นใช่ไหมญี่ปุ่น ตายแน่ มาดิมาดิยิง ยิง ยิงยิงยิง ยิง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  ยิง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 เยี่ยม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 มันตายแล้วโอเคเราไปยึดธงดีกว่า เฮ้ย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  อุ้ยอะไรของมันเนี่ย โอ้ยเป็นบ้า เฮ้ยขอนั่งด้วยนั่งด้วย ไปเลยไปเลย เว้นเว้นเว้นนั่งเครื่องบินทั้งที่ไม่มีที่นั่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขับแบบนี้เลยเหรอ เสียวเนี่ย นั่งอยู่ตรงนี้นั่งได้ไงเนี่ยครับท่านผู้ชม โอ้ มีเสียงรบกวนด้วยนะครับท่านผู้ชม พอดีไม่ได้อัดคลิปนาน คนที่แถวบ้านเขาคิดว่า ผมไม่ได้อัดคลิปเขาเลย เฮ้ยเมื่อกี้กระสุนติดลบ กระสุนติดลบเลยท่านผู้ชม ฮึด กระโดดลงมาเลย เต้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 โอ้ย ไปที่เกาะเอเหมือนเดิม ทำอะไรดีครับท่านผู้ชม ตังเรามีเหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือ5 บาท ทำอะไรได้บ้างเนี่ย อ่ะซื้อเครื่องบินอ่ะซื้อเครื่องบินมาอวดเพื่อนโอ้ย ซื้อมาอวดทำไมเนี่ยเปลืองตังค์ ไปดีกว่า จริงๆไม่ได้ซื้อมาอวดหรอกซื้อมาใช้ เนี่ยเครื่องบินมันใส่เครื่องบินอันลำนี้มันใส่ได้ระเบิด3 อันเลยนะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นอันที่คุ้มมาก แล้วก็มันมีปืนยิง2 ฝั่งนะครับ คือ
ไม่งั้นไอ้การลงทุนไม่เป็น
เอาง่ายๆคือมันจะไอ้นี่ นะครับท่านผู้ชมเอาง่ายๆคือกระสุนมีอยู่600ก็เหมือนมีแค่300เนี่ยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยคลิปยาว10 นาทีแล้ว ต้องทำยังไงดีนะท่านผู้ชม ทำไงดีคลิปเหลือแค่10 นาทีโอ้โหเจอรถเจอเรือดำน้ำเจอเรือดำน้ำ เจอเรือดำน้ำโอ้โห ก็ไม่ต้องสนแล้ว เกมอะไรเนี่ย ตายดีกว่า เกมอะไรเนี่ย โอเค งั้นอ้าวทำไม เป็นแบบเนี้ย เอา เป็นไรนี่เป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย หน้าตาแปลกๆโอเคแล้วจบคลิปดีกว่านะครับ ถ้าสำหรับใครที่อยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับท่านผู้ชม รู้สึกสกินแปลกๆ ใช่แล้วผมมีกางเกงแล้ว โอเคแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมา จบคลิปสักทีเหอะ ขอร้องอ่ะโอเคจบดีกว่านะครับท่านผู้ชม อ่ะไปแล้วบ๊ายบาย